จิตอาสาตำรวจสถานีตำรวจภูธรสามร้อยยอดจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ เวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หน่วยบริการสามร้อยยอด พันตำรวจเอกสาโรจน์พิมพ์คุณากร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสามร้อยยอด นำตำรวจจิตอาสาเข้าปรับพื้นที่สำหรับทำแปลงปลูกผักสวนครัว มีนายอุปถัมภ์ทองใบผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไร่เก่าสามร้อยยอด อนุญาตให้ใช้พื้นที่ในการทำแปลงปลูกพืชผักสวนครัวและอำนวยความสะดวก โดยมีคณะครูจากศูนย์เด็กพิเศษและเจ้าหน้าที่ตำรวจจิตอาสาสถานีตำรวจภูธรสามร้อยยอด ร่วมกันทำกิจกรรม ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีโครงการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจออกไปพัฒนา ไปร่วมกับภาคส่วนต่างๆในการทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะ และเสริมสร้างข้าราชการตำรวจให้มีวินัยเคร่งครัดคุณธรรมจริยธรรม สถานีตำรวจภูธรสามร้อยยอดจึงได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาขึ้น โดยได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจิตอาสามาทำการปรับพื้นที่ เพื่อปลูกพืชผักสวนครัวให้กับศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หน่วยบริการสามร้อยยอด เพื่อเป็นการสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันเด็ก ด้านพันตำรวจเอกสาโรจน์พิมพ์คุณากร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสามร้อยยอดกล่าวว่า ตนเองได้มีโอกาสมาเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กพิเศษ และได้พูดคุยกับทางครูผู้ดูแลเด็กทราบว่าทางศูนย์จะมีงบประมาณค่าอาหารกลางวัน เพียงวันละ สี่ร้อย บาทเท่านั้น ซึ่งในบางครั้งก็ต้องนำงบประมาณส่วนนี้ไปซื้อของใช้และอุปกรณ์ต่างๆ ที่จำเป็นในการเรียนการสอนด้วย จึงมีความคิดว่ากันว่าน่าจะทำแปลงปลูกผักสวนครัว เพื่อที่จะได้ผลผลิตมาช่วยสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันเด็กได้ ทางสถานีตำรวจภูธรสามร้อยยอด จึงได้นำร่องโดยการนำดินมาปรับพื้นที่ก่อน หลังจากนั้นก็จะนำดินสำหรับปลูกผักรวมถึงเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆมาปลูกในล้อยางรถยนต์ต่อไป